ยากแค่ไหน เผยเงื่อนไขอีกสองนัดของทีมชาติไทยเพื่อลุ้นลิ่วคัดบอลโลกรอบต่อไป หลังเกมที่ทีมชาติไทยเปิดบ้านแพ้ทีมชาติเกาหลีใต้ ศูนย์ถึงสาม ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง นัดที่ สี่ กลุ่ม ซี ทำให้ผ่าน สี่ นัดไทยมี สี่ คะแนนรั้งอันดับ สาม ส่วนเกาหลีใต้มี สิบ คะแนนรั้งจ่าฝูง ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก ข้อมูลสถิติฟุตบอลทีมชาติไทยได้วิเคราะห์โอกาสในการเข้ารอบของทีมชาติไทยสู่รอบคัดเลือกรอบ สาม กับโปรแกรมอีก สอง นัดที่เหลือดังนี้ หนึ่ง หากไทยชนะจีนและชนะสิงคโปร์โดยที่จีนไม่ชนะเกาหลีใต้จะทำให้ไทยเข้ารอบทันที สอง หากไทยชนะจีนและชนะสิงคโปร์แต่จีนชนะเกาหลีใต้จะทำให้มีคะแนนเท่ากันที่ สิบ คะแนนจากนี้ต้องมาวัดลูกได้เสียอีกครั้งโดยปัจจุบันไทยลูกได้เสียลบสองและจีนลูกได้เสียบวกหนึ่ง สาม หากไทยเสมอจีนแต่ชนะสิงคโปร์โดยที่จีนแพ้เกาหลีใต้จะทำให้มีคะแนนเท่ากันที่ แปด คะแนนจากนี้ต้องมาวัดลูกได้เสียอีกครั้งโดยปัจจุบันไทยลูกได้เสียลบสองและจีนลูกได้เสียบวกหนึ่ง สี่ หากไทยเสมอจีนและชนะสิงคโปร์โดยที่จีนเสมอเกาหลีใต้จะทำให้จีนเข้ารอบทันที ห้า หากไทยแพ้จีนจะทำให้ไทยตกรอบทันทีโดยไม่ต้องลุ้นผลแข่งขันนัดสุดท้าย สำหรับโปรแกรมสองนัดสุดท้ายทัพช้างศึกมีคิวบุกไปเยือนจีนวันที่ หก มิถุนายนต่อด้วยเปิดบ้านพบกับสิงคโปร์วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด